ขอบคุณคุณพี่สะอิ่งนะคะ คุณลูกค้าอยู่นะคะ อยู่อำเภอโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์นะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปผืนนี้รหัส 50 เลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ ผืนนี้รหัส 50 นะคะ จะเป็นเฉดสีส้มนะคะ แล้วก็จะเป็นเฉดสีชมพูสวยๆแบบนี้ด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ 590 บาท 590 บาทสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะนำไปตัดผ้าถุงจะนำไปตัดเป็นกางเกงใช่ไหมคุณพี่ขาตัดได้เลยนะ เลือกตัดได้เลยค่ะ หรือว่าจะนำไปตัดเป็นกระโปรงก็สวยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชอบผืนนี้รหัส 50 นะคะ ใครนะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจติดต่อเลือกช็อปทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะขนาดหน้าผ้า 100เซนติเมตรค่ะ ความยาวของผืนผ้าใช่ไหมความยาวของผืนผ้าอยู่ที่ 180เซนติเมตรสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ 089 041 6008 ค่ะ 089 041 6008 งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ 089 041 6008 สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ ผืนนี้คุณลูกค้าขารหัส 50 ผืนนี้รหัส 50 นะคะ คุณลูกค้าชอบนะคะ เหมือนคุณพี่สะอิ่งนะคะ อยู่อำเภอโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์คุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ งานผ้าไทยรุ่นนี้นะคะ จะเป็นเนื้อผ้าแบบว่านุ่มๆเด้งๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้านะคะ จะนำไปสวมใส่กับเสื้อเฉดสีส้ม สีชมพู สีขาว สีครีมนะคะ เลือกตัดได้เลือกนำไปสวมใส่นะคะ ได้ตามใจชอบเลยคุณลูกค้าขาเป็นไงคะสวยเนาะสวยแล้วก็คลาสสิกมากๆ สวยแล้วก็คลาสสิกมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยผืนนี้รหัส 50 590 บาท 590 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ 089 041 6008 089 041 6008 งานผ้าไทยสวยๆ แบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลย ให้ที่ร้านตัดให้เหรอ อยากตัดเป็นผ้าถุงไหม อยากตัดเป็นผ้าถุงวันนี้ 1,290 บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะจะตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้าง ผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้าง หรือว่าอยากให้ตัดเป็นแบบว่าเป็นซิปหลังคุณลูกค้าก็แจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะ หรือว่านะคะอยากตัดเป็นกระโปรงคุณลูกค้าขาอยากตัดเป็นกระโปรงทรงสอบกระโปรงทรง A นะคะ ก็สามารถแจ้งกับแอดมินได้เลย วันนี้จัดโปรสุดพิเศษ 1,290 บาท 1,290 บาท เท่านั้นสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ รหัส 50 นะคะ จัดส่งไปที่จังหวัดนครสวรรค์คุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณพี่สะอิ่งค่ะ อยู่อำเภอโกรกพระนะคะ จังหวัดนครสวรรค์นะคะ คุณพี่ขาขอบพระคุณนะ สวยสีสวยค่ะนำไปสวมใส่กับเสื้อนะคะ เฉดสีส้มค่ะ สีส้ม สีขาวขาวขาวโอโม่ขาวงาช้างใส่ได้ สีครีมอ่อนครีมเข้มค่ะ สีชมพูนะคะ ใส่ได้ตั้งแต่ชมพูพาสเทลนะ ชมพูกลีบบัวชมพูกะปิใส่ได้ค่ะ คุณลูกค้าคะงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้นะคะ มี1ผืนนะ สามารถนำไป mix and match กับเสื้อนะคะ ได้หลากหลายเฉดสีนะคะ เป็นอะไรที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณพี่สะอิ่งค่ะขอบพระคุณค่ะ วันนี้เหรอนุ่งก็มีนะคะ กระเป๋านะ กระเป๋าใส่โทรศัพท์แถมให้ฟรี1ใบนะ คุณลูกค้าคะมีกระเป๋าใส่โทรศัพท์แถมให้ฟรีอีก1ใบด้วยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เดี๋ยวก่อนนะโอเคนั่นแหละ นี่ค่ะ มีกระเป๋านี่ค่ะ กระเป๋าใส่โทรศัพท์แบบนี้ มีกระเป๋าใส่โทรศัพท์นะคะ แถมให้ฟรี1ใบด้วย590บาท ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ด้วย คุณลูกค้าคะจัดส่งฟรีทั่วไทย พื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลย วันนี้จัดส่งนะคะ จากอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดไปที่จังหวัดนครสวรรค์คุณพี่สะอิ่งอยู่อำเภอโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์ขอบพระคุณมากๆนะคะ